ด่วนมากกว่า2ภาค ฝนมากสุด 40% วันนี้ มีจังหวัดดังต่อไปนี้เช็คด่วนพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ 10 มีนาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามพื้นที่เสี่ยงฝน2ภาค ฝนมากสุด 40% ของพื้นที่ มีจังหวัดไหนกันบ้าง รวมถึงในด้านของการพยากรณ์อากาศ 15 วันล่วงหน้า แนวโน้มจะเป็นเช่นไรกันบ้าง และพายุฤดูร้อนชุดต่อไป เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟัง ในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในวันนี้2ภาคเน้นฝน คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ แต่ปริมาณและการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ 10% ส่วนภาคใต้ฝนจะเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ ปริมาณและการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ 40% บริเวณฝั่งตะวันออก และ 30% บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตก และจะมีบริเวณพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวัง จากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนในวันนี้ โดยแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก 10 มีนาคม 2568 บริเวณพื้นที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส ซึ่งเป็นบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่จะมีปริมาณฝนตกหนักตั้งแต่ 35.1 มิลลิเมตรถึง 90 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอื่นๆ บริเวณภาคอีสาน ภาคกลาง อาจจะมีฝนบางพื้นที่ บริเวณทางตอนล่างๆของภาคหน่อยนะครับ รวมถึงภาคตะวันออกอาจจะมีฝนบางพื้นที่เล็กน้อย ตามแนวชายฝั่งทะเล เนื่องจากในช่วงนี้ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยฝนลดลงนะครับ โดยเฉพาะประเทศไทยทางตอนบน เนื่องจากก่อนหน้านี้บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงทะเลจีนใต้ และในวันนี้จะอ่อนกำลังลงแล้วนะคะส่งผลทำให้มีลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาจากที่ก่อนหน้านี้ความชื้นพัดเข้ามามากนะครับ บริเวณทะเลจีนใต้และอ่าวไทย และในวันนี้ในด้านของความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามาบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบน ก็จะอ่อนกำลังลง ดังนั้นปัจจัยที่ทำให้พัดนำความชื้นและฝนเข้ามามีกำลังอ่อนลง ฝนจึงลดลงในช่วงนี้นะครับ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบน อุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นในตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับ และยังคงมีฝนเล็กน้อยเข้ามาบางพื้นที่ ตามพื้นที่ภาคที่แอดมินได้ไล่เลียงให้ฟังนะครับส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทำไมในช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองจึงเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุม บริเวณพื้นที่อ่าวไทยภาคใต้รวมถึงทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลางนะครับทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมนะครับ บริเวณพื้นที่อ่าวไทยทางตอนล่างมีกำลังปานกลาง โดยคลื่นสูง 1-2 เมตร อ่าวไทยตอนบนและอันดามันคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนในช่วงนี้นะครับ และหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ ในด้านของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน อุณหภูมิก็จะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เนื่องจากมวลอากาศเย็นถอย และหลังจากนี้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นตลอดทั้งช่วงเลยนะครับ แต่ในปีนี้อากาศจะไม่ร้อนมากเท่ากับปีที่แล้วนะครับ ดังนั้นในตอนเช้าๆหน่อยก็จะยังคงมีอากาศเย็นๆเข้ามาหน่อยนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานรวมถึงทางตอนบนๆของภาคเหนือหน่อย เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่เคยแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนนะครับ ส่วนฝนที่จะเริ่มเข้ามาในวันพรุ่งนี้ 11 มีนาคม 2568 จนถึง 13 มีนาคม เดี๋ยวแอดมินจะพาไปไล่เรียงในด้านของโมเดลพายุสายฟ้านะครับ ECMWF windy.com กันนะครับ 11 มีนาคมตั้งแต่ในช่วงบ่ายนะครับ จากโมเดลโชว์ตั้งแต่ 14 นาฬิกาคือบ่าย 2 จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ โดยจะเน้นอีสานทางตอนล่างๆหน่อยนะครับ ตั้งแต่อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมานะครับ ก็จะเริ่มมีจุดสีจากโมเดลพายุสายฟ้าเข้ามา ที่อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สำโรง เดชอุดม เบญจลักษ์ กันทรลักษ์ พายุไพรบึง ปรางกู่ ห้วยทับทัน ศรีขอรภูมิ สังขะ ภูสิงห์ ปราสาท พลับพลาชัย บ้านกรวด นางรอง ละหานทราย บ้านหนองเสม็ด ตาพระยา บ้านกุดโบสถ์ คอนบุรี วัฒนานคร สระแก้ว ไทยสามัคคี บ้านหนองไฮ ปราจีนบุรี นครนายก สระบุรี มวกเหล็ก วังม่วง ปากช่อง ปราจีนบุรี พนมสารคาม หนองหว้า ฉะเชิงเทรา พนัสนิคม ชลบุรี คลองตะเกรา หนองใหญ่ สอยดาว โปร่งน้ำร้อน ปลวกแดง พัทยา สัตหีบ ระยอง จันทบุรี ขลุง ตราดนะครับ บริเวณนี้ก็จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล ฉะเชิงเทรา ราชบุรี กาญจนบุรี สวนผึ้ง เพชรบุรี หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ ทับสะแก บางสะพานน้อย ชุมพร หลังสวน เกาะสอง ท่าชนะ คุระบุรี ตะกั่วป่า สุราษฎร์ธานี บ้านนาสาร พังงา ทุ่งใหญ่ กระบี่ ชะอวด ตรัง บ้านคีรีวงศ์ หาดใหญ่ ยะลา และนราธิวาสนะครับ ก็จะเริ่มมีเข้ามาก่อนบางพื้นที่ตั้งแต่ 14 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ 15 นาฬิกากลุ่มฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับ บริเวณอีสานทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนล่าง ภาคตะวันออก โดยเฉพาะแนวชายฝั่งทะเล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ จากนั้นนะครับฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีกตั้งแต่ 12 มีนาคม จนถึง 13 มีนาคมจะมาในรูปแบบของพายุฤดูร้อนนะครับ ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงโดยจะเริ่มจากอีสานทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนล่าง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้นะครับ 12 มีนาคม การกระจายตัวของพายุฤดูร้อนเพิ่มมากขึ้น บริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบน รวมถึง 13 มีนาคมนะครับ หลังจากนั้น 14 มีนาคมเป็นต้นไป ในด้านของพายุฤดูร้อนก็จะลดลงแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงมีบางพื้นที่ หลังจากนั้นนะครับ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นชุดต่อไปจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนแล้วนะครับ โดยเฉพาะช่วงแรก 16 จนถึง 17 มีนาคม จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาจากแนวปะทะอากาศ มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปะทะกับอากาศร้อนที่มีสะสมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน และความชื้นจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมนะครับ ก็จะเกิดพายุฤดูร้อนเข้ามาก่อนในบางพื้นที่ หลังจากเกิดพายุฤดูร้อนเข้ามาอากาศก็จะเย็นลงนะครับ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปแอดมินจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 10-11 มีนาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศา และสูงสุด 33-39 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีเมฆบางส่วน ฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศา และสูงสุด 34-37 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศา และสูงสุด 35-38 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ตามแนวชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 33-37 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 36-38 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 30-33 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากจังหวัดพังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 32-35 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมอาจจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ